สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อจ้า มื้อนี้สิพามาทำนึ่งไก่หรือกันไก่ ไก่ใต้น้ำนะคะ แต่ว่าเราจะทำด้วยไมโครเวฟนั่นเองจ้า มา เดี๋ยวก่อนอื่นเฮาสิมาทำการล้างไก่ ทำความสะอาดไก่กันออกก่อนนะจ๊ะ ควักออกให้เบิดเด้อค่ะ สิ่งสกปรกล้างออกดีๆเลยนะคะ ตับไตไส้พุงอะไรอย่างนี้ เฮาก็ควัก เฮาก็ล้างออกมาเนาะ ล้างทำความสะอาดไก่กะสูตรไผสูตรมันเนาะพี่น้องเนาะ เอาแต่สิล้างไป จะบอกว่าการทำอาหารนะคะทุกคน มันไม่มีสูตรตายตัวนะคะว่า อันเฮาต้องเฮ็ดแบบนั้นแบบนี้ เฮาเฮ็ดที่เฮามักเลย เฮาเฮ็ดที่เฮาถนัดเลยพี่น้อง เราชอบยังไงเราก็ทำตามรสชาติปากที่เราชอบ แบบว่าเฮาแซ่บแบบนี้ ผู้อื่นอาจสิบ่แซ่บคือเฮาก็ได้ แม่นบ่คะ เฮาอย่าไปอัน เขาเอิ้นหยังเกาะ อย่าไปตายไอ้นี่กับมันน่ะ อย่าไปซีเรียสกับมันน่ะ เอาที่เจ้าของมัก บาดอีกอย่างหนึ่งเด้อ ขอเว้าเรื่องไปกินข้าวร้านอาหาร คนอื่นอาจสิแซ่บ แต่เจ้าของอาจสิบ่แซ่บ หรือเจ้าของอาจสิแซ่บ คนอื่นอาจสิบ่แซ่บ ก็อย่าไปติ อย่าไปรีวิวให้เขาด้านลบๆ เพราะว่ารสชาติแต่ละคนไม่เหมือนกัน การกิน การชอบของใครมันไม่เหมือนกัน บางคนก็มักรสแบบนี้ บางคนก็บ่มักรสแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็อย่าสิไปติเขา อย่าสิไปคอมเมนต์ให้เขาเสียๆหายๆเนาะ ถ้ามันบ่แซ่บหรือถ้าบริการอันบ่ดีอีหลี ของเน่าของเสียจั่งซี้ ก็ว่าไปอย่าง แต่นี่คือบางร้านเขาก็เปิดมาโดนแล้วแหม เขาก็อยู่จนว่าเป็น 10 ปีน่ะเนาะ เขาก็สิแซ่บตั๊วเนาะ เขาจั่งสิอยู่มาได้ แต่ว่าเจ้าของเขาก็สิไปกินแล้วก็ไปคอมเมนต์เขาว่าบ่แซ่บ แล้วก็มาโพสต์ลงโซเชียลสิ มันก็ไม่ใช่นะคะ เห็นใจเนาะ แต่ละคนเขาต้องทำมาหากิน เรื่องรสชาติอาหารนี่ก็ปล่อยให้เป็นอันวิจารณญาณของปากเจ้าของแล้วกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มา เฮามาล้างไก่กันต่อพี่น้อง ล้างไก่ตัดควักตูดอะไรทำความสะอาด ล้างออกดีๆเลยนะคะพี่น้อง ล้างออกดีๆ จกควักล้างออกไป เดี๋ยวเฮาไปล้างไก่ก่อนค่ะพี่น้อง ล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเฮาก็สิอัน อิหยังก็เอามาตัดเป็นชิ้น สับเป็นชิ้น ตามที่เฮามักเลยค่ะ ชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ ชิ้นเล็กชิ้นกลาง แล้วแต่เลยค่ะ สะดวกจั่งใดก็ตัดตามนั้นเลยเด้อค่ะเด้อ หรือสิพี่น้องสิเฮ็ดเป็นโตเลยก็ได้ เอาที่สะดวกนะคะ เราจะเอากรรไกรหรือมีดอีโต้ แล้วแต่พี่น้องมีค่ะ สับตัดให้เป็นชิ้นตามที่เราชอบ ตามที่เราต้องการเลยนะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ได้หลายคักๆ ไก่สองโตแบบจุกๆ มาหลังจากนั้นเราสิมาทำการปรุงรสนะจ๊ะ ปรุงรสก็ตามใจชอบเลยนะคะ เพื่อนๆ สะดวกแบบไหนก็จัดเลย ใส่กระเทียมสับลงไปนะคะ แล้วกระเทียมสับนี่คือแล้วแต่พี่น้องเลย ได้ใส่หลายแล้วแต่โลด แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย เฮาใส่น้ำตาลทรายลงไปด้วยค่ะ นี่ไก่สองโตนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสนะจ๊ะ แล้วก็แป้งข้าวโพดนิดนึงนะคะ แล้วก็อันนี้คืออิหยังก็เอิ้น น้ำมันพริกที่มีอันเต้าเจี้ยวอะนะ บ่มีก็บ่ต้องใส่แล้วแต่เด้อค่ะ อันนี้ทางนี้เฮ็ดแบบนี้สะดวกแบบนี้เนาะ ซีอิ๊วขาวแล้วก็ซอสหอย สะดวกก็ใส่ บ่สะดวกก็บ่ต้อง แล้วแต่พี่น้องเด้อค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลย รสชาติใครรสชาติมันก็ยังวะ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน เดี๋ยวไปใส่ถุงมือแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวสิมาหยุมหัวให้เข้ากันจ้ะ อ่ะ ใส่ถุงมือมาเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวมาหยุมทุกอย่างโคเลให้เข้ากันนะคะ ให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันนะคะ เฮาก็สินำไปนึ่งนะคะ ไปนึ่งก่อนนะพี่น้อง นึ่งพอเหิมๆ ไม่ต้องให้สุกมากอะค่ะ นึ่งพอเหิมๆ แล้วก็บ่ต้องให้สุกมาก เดี๋ยวเฮาก็สิแบ่งแล้วก็เอาไปจัดการด้วยไมโครเวฟ มันก็สิแซ่บตั๊วพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวเอาถ้วยมาใส่ก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ หลังจากนั้นเฮาสิเอาไปนึ่งก่อน นึ่งพอเหิมๆนะ อย่าให้มันสุกจนเปื่อยจน เออ นั่นล่ะ อย่าให้มันสุกจนเปื่อยน่ะนะ แล้วเฮาก็สิเอาไปอบด้วยไมโครเวฟ แบบนี้คืออร่อยมากค่ะเพื่อนๆ น้ำมันทุกอย่างเทลงไปให้หมดนะคะ ความนัวความแซ่บมันอยู่ตรงนี้แหละค่ะ มา ได้หลายแฮงพี่น้องคะ ถั่วสวดถ้วยหมู่ลูก หลายคักๆพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่ง แล้วก็จะเอาแบ่งใส่จาน แล้วก็เอาเข้าไมโครเวฟนะจ๊ะ เอาเข้าไมโครเวฟเรียบร้อยจ้า เดี๋ยวรอมันสุกนะคะพี่น้อง เอาเข้าไมโครเวฟไปแล้วค่ะ ไฟเวลานาทีเพื่อนๆกะกะเอาโลดเด้อค่ะ คิดว่ากะเอาอะนะ อ่ะ อันสูตรไผสูตรมันเนาะอันนี้เนาะ เป็นไงคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเรียบร้อยจ้า อบไก่ นึ่งไก่ กั่นไก่ ไก่ใต้น้ำ แล้วแต่สิเอิ้นเด้อค่ะ อันนี้ด้วยไมโครเวฟค่ะ เดี๋ยวเราจะยกไปเสิร์ฟขึ้นโต๊ะเลยจ้า มาจ้าพี่น้อง มากินนำกันจ้า มื้อนี้ก็มีหลากหลายเมนูนะคะ เดี๋ยวเอาเมนูอื่นมาลงให้เบิ่งนำนะคะ วิธีทำ มาจ้า พี่น้องมากินนำกันจ้า